นี่คือสภาพแคมปิ้งคาร์ของเรา คอนนิจิวะค่ะ ปันแม่บ้านญี่ปุ่นจากฮิโรชิมา วันนี้ปันกับป้าป่าจะพาไปแคมปิ้งริมทะเล จองไว้แล้วฝนตกก็ต้องไปค่ะ แต่ก่อนไปเราจะแวะซื้อเสบียงกันก่อน
หาอะไรง่ายๆไปกินกันเป็นมื้อเย็นของวันนี้
เพราะมื้อกลางวันเราจะกินบาร์บีคิวกัน
ส่วนมื้อเย็นสถานที่แคมปิ้งไม่ได้มีจำหน่ายค่ะทุกคน
มาเซเว่นทีไรก็ขาดไม่ได้เลยคือสมูทตี้ ถามว่าสถานที่แคมปิ้งเนี่ยเราสามารถประกอบอาหารได้ไหม จริงๆมันก็ได้นะทุกคน แต่ป้าป๋าอยากกินแบบง่ายๆ ไม่อยากหอบอะไรไปเยอะ ก็เลยแวะซื้ออาหารสำเร็จรูปเข้าเวฟก็กินได้เลย เดินทางกันประมาณ ห้าสิบ นาที บรรยากาศข้างทางก็คือดีมาก
Drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination. And there's one thing that I need from you. Can you come through?
มาถึงสถานที่แคมปิ้งริมทะเลซีพาร์คแล้วที่นี่ตั้งอยู่ในเขตของฟุกุยามะนะทุกคน มาถึงอันดับแรกคือไปกินบาร์บีคิวกันก่อนค่ะ
Drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination. And there's one thing that I
บาร์บีคิวของแท้ ไฟต้องลุกท่วมแบบนี้
ไม่มีอะไรจะฟินไปกว่านี้แล้วค่ะ ปันพกน้ำจิ้มน้ำพริกกะเหรี่ยงมาด้วย เมื่อไหร่ก็ตามที่จะได้กินอะไรที่เกี่ยวกับเนื้อย่างบาร์บีคิว หรือจะเป็นชาบูหม้อนาเบะอะไรก็ตามแต่จะต้องพกมาตลอดค่ะน้ำจิ้ม เพราะมันจะทำให้เนื้อย่างหรือชาบูอร่อยขึ้น สามพันเปอร์เซ็นต์ เราสั่งของทะเลมาเพิ่มเติมนิดหน่อย รอบนี้ป้าป๋าดื่มแอลกอฮอล์ได้ชิวๆ
เล่นหูเล่นตา
บาร์บีคิวแล้วก็เครื่องดื่มที่เรากินมาเมื่อกี้ จ่ายไปทั้งหมดประมาณ แปดพัน เยนค่ะ ถือว่าคุ้มมาก บรรยากาศตอนนี้ก็คือฝนตกฉ่ำตลอดทั้งวัน แต่ก็ตกแบบไม่ได้แรงมากอะค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ถึงเวลาช่วยกันจัดเตรียมที่พัก
Imagination. And there's one thing that I need from you. Can you come through?
รถบ้านของเราเป็นรถคันเล็กๆนะทุกคน อะไรอะไรในรถก็เลยดูมินิไปหมด ตู้เย็นใส่เสบียง แล้วก็กระติกใส่เครื่องดื่มป้าป่าคือซื้อของเพิ่มเยอะมากหลังจากที่ซื้อรถคันนี้ คือเป็นคนที่เตรียมพร้อมทุกอย่างหมดเลย ปันแทบจะไม่ต้องเตรียมอะไร เตรียมแค่ของตัวเองล้วนๆ ถึงฝนจะตกแต่บรรยากาศก็คือดีดีทุกคน เหมาะแก่การจิบเบียร์เย็นๆมาก ถามว่านะตอนนี้อากาศหนาวไหมก็ไม่ได้หนาวนะคะ แค่เย็นๆ
วันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่เราจะได้มานอนบนรถบ้าน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะนอนหลับไหมเพราะว่ารู้สึกตื่นเต้นอยู่นะ
ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงเย็นแล้วฝนเริ่มแรง ปันกับป้าป๋าก็เลยต้องเข้ามากินข้าวกันในรถ เพราะข้างนอกอากาศค่อนข้างหนาวเลยค่ะ
เอาจริงๆ คือเสบียงเยอะมาก ปันกินเกี๊ยวซ่ากับสลัดไปหนึ่งกล่องก็คืออิ่มแล้ว ภายในรถเนี่ยปรับเปลี่ยนได้อีกนะทุกคน โต๊ะที่เรานั่งกินสามารถถอดเก็บได้ แล้วก็ปรับเปลี่ยนเป็นที่นอนได้
หลังจากกินข้าวเสร็จไปสักพักเราก็พากันไปอาบน้ำที่ห้องน้ำ
ฝนก็คือตกไม่หยุดกันเลยค่ะ ตกหนักขึ้นไปอีก อาบน้ำเสร็จแล้วก็กลับมาปูที่นอนนอนกันค่ะ ที่นอนจะแบ่งเป็นสองชั้นแบบนี้ บอกเลยว่านอนข้างบนแบบนี้อบอุ่นมาก นอนฟังเสียงฝนกับคลื่นทะเล จะนอนหลับไหมเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่าให้ฟังนะ
คลิปนี้ไปก่อนละบ๊ายบาย